สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องโมจิอีกแล้วนะ วันนี้น้องโมจิมีสื่อการสอนดีๆมาฝากเพื่อนๆด้วย แต่ก่อนจะไปดูสื่อการสอนฝากเพื่อนๆกดไลค์และกด Subscribe ให้น้องโมจิด้วยนะ โดยวันนี้น้องโมจิจะมานำเสนอเรื่องชาเกสรดอกบัว รวมถึงกรรมวิธีทำชาด้วย ฟังดูน่าสนใจใช่ไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลย มาเริ่มที่ขั้นตอนการทำชากันเลย จะทำชาเกสรดอกบัวทั้งทีก็ต้องมีเกสรดอกบัวใช่ไหมล่ะ เริ่มแรกเราก็จะไปเก็บดอกบัวหลวงกัน เหตุผลที่น้องโมจิใช้ดอกบัวหลวงเป็นเพราะว่าดอกบัวชนิดนี้เนี่ย จะมีกลิ่นหอมที่มากกว่าดอกบัวชนิดอื่นนั่นเอง เมื่อเราได้ดอกบัวมาแล้ว ให้ทุกคนแยกส่วนดอกบัว โดยแยกส่วนตัวกลีบและเกสรใส่ในคนละภาชนะที่เตรียมไว้นะ เมื่อแยกเสร็จแล้วให้นำแต่ละส่วนไปล้างน้ำให้สะอาด และนำเกสรกับกลีบบัวที่ล้างเสร็จแล้วไปตากให้แห้งสนิท โดยอย่าให้แต่ละส่วนทับกันมาก เวลาเพื่อนๆตากเกสรกลีบบัวต้องเช็คให้แน่ใจว่าตากจนแห้งสนิทแล้วจริงๆนะ ไม่งั้นหากตากไม่แห้งสนิทจะทำให้เก็บตัวชาไว้ได้ไม่นานและสามารถเกิดราขึ้นได้ง่าย เมื่อเราตากจนแห้งสนิทดีแล้วก็จะได้ชาดอกบัวพร้อมนำมาชงเสิร์ฟแล้ว เย้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ขั้นตอนทำชาเกสรดอกบัวของน้องโมจิไม่ยากเลยใช่ไหม ส่วนกลีบบัวที่ตากจนแห้งแล้ว หากเพื่อนๆเสียดายสามารถนำมาชงเป็นชาได้นะคะ รับรองได้ว่าหอมอร่อยเหมือนชาเกสรแน่นอน เอาล่ะ งั้นเรามาต่อที่ขั้นตอนชงชาดีกว่า ขั้นแรกให้เพื่อนๆตั้งน้ำที่จะเอามาชงชาให้เดือดนะ จากนั้นนำเกสรและกลีบบัวหลวงลงไป ต้มในน้ำเดือดเป็นเวลา สามถึงห้า นาที เมื่อครบกำหนดเวลาแล้วให้กรองเอาเกสรและกลีบบัวออกให้หมด อะอะแต่เพื่อนๆอย่าเพิ่งทิ้งกลีบบัวและเกสรที่กรองออกมานะ เพราะตัวชายังสามารถนำไปต้มทำชาได้อีก สองถึงสาม ครั้งเลยนะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ชาเกสรดอกบัวไว้ดื่มแล้ว เย้ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบรสหวานสามารถเติมน้ำผึ้งหรือน้ำตาลตามใจชอบได้เลยนะ ถ้าอย่างนั้นน้องโมจิจะมาสรุปวิธีทำชาเกสรดอกบัวให้เพื่อนๆอีกครั้งนะคะ คือการนำดอกบัวหลวงมาทำการแยกส่วนกลีบบัวและเกสรมาล้างให้สะอาด เพื่อนำไปผึ่งให้แห้ง เมื่อแห้งสนิทก็จะได้ชาเกสรดอกบัวแล้ว ง่ายมากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ประโยชน์จากคลิปนี้กันบ้างไหมเอ่ย ก่อนจากกันไปน้องโมจิขอฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์และ ซับสไครบ์ ให้ช่องด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย